สวัสดีครับ สวัสดีครับพอดีช่วงนี้เราไม่ค่อยได้โชว์ signature อะไรนะ เพราะว่าเอ่อ YouTube เนี่ยปิดการมองเห็นนะ คือ YouTube จะมองว่าเครื่องมือของ ไททันเนี่ยในการเปิดกุญแจเนี่ย การสะเดาะกุญแจเนี่ย มันจะดูเหมือนกับเป็นเอ่อสิบแปดบวกหรืออะไรผมไม่แน่ใจเหมือนกัน คือจะปิดการมองเห็นนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งที่ต้องรีบๆดูนะ เพราะว่าอาจจะโดนลบได้นะครับ เราก็เลยไปเน้นโชว์ลิชี่เป็นหลักเลยทำให้คนไม่ค่อยได้เห็นผมใช้เครื่องมือที่ผมสร้างขึ้นมาเองนะฮะ หรือเราเรียกว่าไททันนะ แต่ไอ้ลวดนี้ไม่ใช่ไททันนะ มันเป็นเครื่องมือที่ผมสร้างขึ้นมาประมาณปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะฮะ ทั้งหมด สามชิ้นนะฮะ แต่ละชิ้นก็จะอยู่กับอาจารย์แต่ละคนแต่ละคนนะหนึ่งในสามชิ้นก็คือที่ผมเก็บไว้เนาะ โอเคนะครับ ถ้าเกิดว่าชอบอะไรที่เป็นแบบการใช้ฝีมือนะฮะ ไม่ได้ใช้ลิชี่นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ชอบกดไลค์นะฮะ ใช้กดแชร์ ถ้าอยากเป็นช่างกุญแจก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ จริงๆในคลิปนี้เป็นการเราเรียกว่า show off นะ เพราะว่าไม่ไม่ได้เอ่อไม่ใช่ไม่พูดผิด ไม่ได้เป็นการ show off ก็คือเราไม่ได้ใช้ไฟฉายส่อง ไม่ได้ใช้กล้องส่อง ใช้สัมผัสอย่างเดียวนะครับ
ไม่คนเรา
ก็อาจจะเปิดนานนิดนึงนะ ใช้เวลามาสักสามนาที
ไม่กล้า
สามนาทีกว่านะฮะ ถ้าไม่แบบถ้าไม่คุยนะก็ประมาณสักสามนาทีแต่นี้เวลาเราสอนไปก็มีการ
มาลอง
เวลาเราทำไปก็ต้องมีการคุยไปนะฮะ
วันแรกที่แรก
เพื่อเป็นการคลายเครียดนะครับ
ไม่ได้ทำ
ถ้าเปิดจริงๆก็น่าใช้เวลาประมาณสักเอ่อสามสิบวินาทีนะฮะ
วันนี้ว่าจะเอาคะแนน
สำหรับใครที่อยากจะเป็นช่างกุญแจแล้วใช้ฝีมืออย่างนี้นะครับ
เรียนแก มาเอารถกลับ
ก็สามารถมาเรียนได้นะที่
โดนจะโดนมา จะโดนโกง
บริษัทแล้วนะครับ
โกงภาษีแล้ว
อยู่ที่น้องมีเจ็ดสี่นะฮะ
แก
เรียนกันจนกว่าจะเป็นเลยทีเดียว
คนรวยอย่างเงี้ยหมดกันทีแบบ เป็นร้อยล้าน
มาเรียนกุญแจ
จะเรียนกุญแจ แกซื้อชุดแกเคยมาหาผมเมื่อสัก สองปีแล้ว แล้วก็หายไป มาโผล่ทีตอนที่โควิดมา จะโดนโกงเงิน ตอนนี้ยืมเงินไว้ทำเป็นใจดีนะอ่ะฉันให้ยืมเงิน และสัญญามันเขียนว่าเกินกี่วันกี่เดือนโดนยึด แล้วทรัพย์สินทุกอย่างที่ ที่แบบ คือแค่วันเดียวก็โดนยึดแล้วอะ บางทีทรัพย์สินแบบมีอาจจะสัก เงินอาจจะยืมไปสักห้าล้านเงี้ย ยี่สิบล้านเงี้ยแต่ทรัพย์สินมันสิบสี่สามล้านเงี้ย โดนยึดเสียดายเหมือนกันบางทีมัน คนมันจะต้องจะเอาไง คนมันต้องจะเอาแล้วก็แบบว่าอาจจะ ตรงนี้ร้อนว่ะ เนี่ยแสงที่เข้าตาไปเลย ที่ผมเปิดไม่นาน แต่คงจะร้อนเนี่ย มองไม่เห็นเลย
เอากล้องไหมอาจารย์
ต้องใช้กล้องใช้ตาเปล่าส่อง กล้อง อาจจะต้องขับรถไปตรงนู้น เวลาชีวิตจริงเลือกที่ไหนใช่ปะ
ก็ใช่ไง
แต่ว่าถ้าใช้ถ้าใช้ถ้าใช้ร่มได้ดี ร่มมันมีไม่ใช่เหรออยู่ในอยู่ในรถ
มองไม่เห็น
มีมี เหี้ยเปิดแค่แดด ลมพัดแบบนี้นี่ไม่เหนื่อย เมื่อวานเขาคุยกับผมแต่เขาคุยเก่งนะ
เออคุยหูยาวนะ
คุยแบบ คนมันประสบการณ์เยอะพี่
ถามได้ใคร
คุยแบบว่าสเพละ เขาเป็นคนชอบกินหมูพี่ ผมว่าจะพาเขาไปกิน อาจารย์เปิดไม่ออก มองไม่เห็นอะเราไม่ได้มองใช้เราต้องใช้ ใช้ ใช้ตามอง มองไปเขี่ยไป ออกแล้ว
ออกแล้ว
เปิดออกชั้นนิดนึงนะครับ คุยไป เปิดไป ก็ยังไม่ทิ้งลายนี่คือไม่ได้ใช้กล้องไม่ได้ใช้ไฟฉายมองถ้าเกิดใช้ไฟฉายมองผมเปิดเร็วกว่านี้ อ๋อนี่สามนาทีโอเคนะ
ต้องเขี่ยกลับไหมอาจารย์
ไม่ต้องเขี่ยกลับ
รุ่นนี้ไม่ต้องเขี่ยกลับ
ใครสุดยอดวะ เปิดออกแล้ว โอเคนะขอบคุณมาก นี่ก็คือ ใช้ Signature เอ้ยไม่ใช่ดิ รุ่นเก่า ขอบคุณเอ่อวิชาที่อาจารย์ สันติอเนกฤทธิ์มงคลนะพี่เล็กอาจารย์เล็กคลองตันนะถ้าในวงการจะรู้จักเล็กคลองตันนะ บอกว่า คิดถึงอาจารย์ทุกวันเลย ขอบคุณมาก